เป็นรถเก่าที่ผ่านกาลเวลามาเกินกว่า 30 กว่าปีเกือบ 40 ปีนะครับสำหรับ Mitsubishi Lancer Champ คันนี้นะเรือนไมล์หน้าปัดติดครบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกจ์น้ำมันเกจความเร็วเกจวัดรอบเกจความร้อนนะครับ ใช้งานได้ครบเลย รถวิ่งไป 240,000 โล ช่องแอร์สมบูรณ์สามารถปรับทิศทางแอร์ได้ปกติเลยนะไม่มีล้ม คอนโซลสวยไม่มีตำหนินะเสา A สวยมากนะครับ ไม่อัดกาวนะครับ สวยๆเลยไม่แกะนะด้านขวาก็เช่นกันครับเพื่อนๆนะครับ เป็นรถที่น่าใช้มากครับ 1 ประหยัดน้ำมันนะครับ 2 ดูแลรักษาง่าย 3 เครื่องเหนียวมากนะครับ เหนียวทนมากนะครับสำหรับมิตซูแลนเซอร์แชมป์คันนี้นะฮะคลาสสิกแบบสุดๆนะสำหรับคนที่ชอบรถยุค 90 นะครับ ดูฮะขับขี่สนุกมากนะฮะนะสำหรับมิตซูบิชิแลนเซอร์แชมป์นะครับนิ่มๆเลย ระบบไฟติดครบนะกลางค่ำกลางคืน ไฟสว่างไสวนะเดี๋ยวผมจะจอดให้เพื่อนๆได้ดูรอบๆคันกันนะฮะมิตซูแลนเซอร์แชมป์นะใครชอบรถยุค 90 คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน สภาพสวยใหม่มากนะครับ พร้อมกับของแถมนะครับ ชุดหัวแก๊สปิกนิกหัวแก๊สใหญ่ก็ใช้ได้พร้อมกับกระทะ มูลค่า 6,900 บาทนะฮะอันนี้เราแถมให้นะเพื่อนๆดูฮะเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะรีวิวให้เพื่อนๆดูแบบสดๆนะครับ สีสันสวยงามนะ4 สเต็ปนะเครื่องดีเกียร์สมบูรณ์แอร์เย็นภาษีพรบไม่ขาดนะครับ และที่สำคัญครับมีเพลงฟังด้วยนะแผงซาวเพลงนะครับลำโพงสวยๆเลยเพื่อนๆดูฮะโอ้โห สวยจริงๆนะสำหรับมิตซูแลนเซอร์แชมป์อันนี้คือของแถมนะชุดหุงต้มนะครับ รวมถึงกระทะด้วยนะอันนี้แถมให้เลยครับ 6,900 นะครับนะค่าตัวอยู่ที่ 39,000 เครื่องดีเกียร์สมบูรณ์แอร์เย็นภาษีพรบไม่ขาดนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนะใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามผมหน่อยละกันนะ39,000 คุ้มๆเลยนะรถหายากมากนะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะรีวิวแบบสดๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะมิตซูแชมป์นะฮะ39,000 ราคาต่อรองได้ คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ